ເກີດອຸບັດຕິເຫດ ໂທລະສັບນ້ອງທົງລົ້ມເນາະ. ຍັງເລີຍ ໂທລະສັບນ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເໝິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະ ຕ່າງປະເທດ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບສາວດວງອີກແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍມາພົບພໍ້ສາວດວງມື້ນີ້ກໍຢູ່ທາງເຮືອນເອື້ອຍແສງເນາະ. ໂດຍສາວດວງກໍຊິຮ່າຍຂີ້ເລື່ອຍຊ່ອຍນ້ອງທົງເພິ່ນເນາະ. ມື້ນີ້ນ້ອງທົງເພິ່ນມາເອົາຂີ້ເລື່ອຍຢູ່ເຮືອນສາວແສງເນາະ. ໂດຍເພິ່ນຫາກໍມາຮອດເນາະ. ຕອນນີ້ກໍກຳລັງພາກັນຮ່າຍຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ <laughs> ສະບາຍດີນ້ອງທົງ ເອື້ອຍແສງ. ໂດຍ ທາງນີ້ກໍກຳລັງຊິເອົາເມືອເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເຕັງຕົວນີ້ກໍຢູ່ແລ້ວ.
ຕອນນີ້ສາວແສງກຳລັງຈັບຊ່ອຍນ້ອງທົງເນາະ. ມີສ່ວນອັນດຽວເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຊິຊ້າໆແດ່ເນາະຈັກໜ່ອຍ.
ສ່ວນຊ່າງເອົາເມືອໝົດແລ້ວ.
<laughs> ຊ່າງເອົາເມືອໝົດແລ້ວບໍ່?
ແມ່ນ ອັນນີ້ສ່ວນຢູ່ເຮືອນ.
ມັນເບົາ ມັນເບົາ ຕົວໜັກ.
ສ່ວນເອົາມັນ ອັນນັ້ນນະ ມັນຊິມີເສດມັນມີຫຼາຍ.
ສອບໜຶ່ງບໍ່ນະ?
ສອງ
ເປັນ 30 ບໍ່? ເທີ່ยวໜຶ່ງ. ເອົາຕົວໃດກໍໄດ້ນະ.
ເອົານະ ເອົາຕົວມັນໜັກ ຕົວມັນເບົາແລ້ວມັນກໍຊິປິວລົງ. ເອົາໂຕໜັກຂອງຍອງນະ ມັນມີໂຕໜຶ່ງດອກ ມັນໜັກໆ.
ສຽງເປັນຫຍັງເນາະ ຄືສຽງປ່ຽນແລ້ວເນາະ ຮະ?
ເປັນຫວັດ.
ນີ້ໆໆ
ສອບໜຶ່ງ.
ໃສ່ອີກສອບໜຶ່ງ.
ອີກສອງສອບບໍ່?
ນີ້ຕົວນີ້ກໍເສື່ອມ ອັນນີ້ກໍຫຼາຍຢູ່ໄດ໋ນີ້ ຢ່າວ່າມັນນັ້ນໄດ໋ນີ້ ຫຼາຍເດ້.
ຈັ່ງພໍແລ້ວນ້ອງທົງຈັ່ງຊື້ແພງ ເພາະວ່າມັນຄົນລະແບບໄດ້ກັນເລີຍ. ອັນນີ້ມັນຊິໜຽວກວ່າ.
ມັນຄືໃຫຍ່ກວ່າໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ແມ່ນ ມັນຊິໃຫຍ່ ຕົວນີ້ມັນຊິຖືກກວ່າໝູ່ ແລ້ວຕົວນີ້ມັນຊິໜຽວ ມັນຊິໜາກວ່າ.
ເອົາເຂົ້າໃນກໍໄດ້ນະ ເຮີ້ຍ ສອງສອບ.
ສະບາຍດີ.
ມັນໄດ້ຈັກສອບຫະ?
ໄດ້ 30.
ໄດ້ 30
ເຫຼືອອີກ 30.
ຄືວ່າຊຸມເຈົ້າເອົາມາ 70 ສອບ.
ໄປ.
นี่ก็เก็บออกนี่
นี่ก็ขี้เหลืออยู่บน
แม่
ส่วนมันก็ง่ายครับ
บ่ได้ เพราะว่าเขาจะเอามาถมอันนี้แหละอันนี้เขาจะเอามาหลัดมาซื่อๆนะบ่ให้มัน ออกจากกรอบ
ข้าวกินน้ำแล้วเลยแบบบ่ได้พักผ่อนเลยเนาะพี่น้อง มาส่วนขี้เลื่อยต่
ย่านมันบ่แล้วเด้สาร
อย่ามันขับเนาะอันนี้ก็2 โมงเลยเนาะพี่น้อง
เออมันมีอันคูดอยู่บนเขาไปเอาอันคูดมันเด้อ
บัดแต่มีเราเห็นเป็นก้อนกันนะฮะบ่ได้พากันมา
เขาไปหาอันคูดก่อน
เอาก็มักล้ำเอาเนาะ
มักเอายากเนาะ
มักเอายาก
แต่มันลายตัวน่ะบ่มาเนาะ
แต่มันหลายแต่นะมันง่ายเกิน
จะก็เก็บออกน้ำเลย
ไปโน่ไปโน่ลุกไปเลย
แซง แซง ไปจับคนนะดูแลตามทาง อนนท์ เออลง
พอฮูบไว้แล้วมั้ง
พอแล้ว จังจังจังไว้อยู่บ่ แห้งๆเอาตีนเหยียบลงเลย หนา
ยังจังได้มีแต่หญ้า
เราจะมั่มแก่เมื่อแล้วบัดนี้รถหนึ่ง สิบ่ตกบ่ชอบนะสิบ่ตกบ่หันตกเลยเด้อค่ะ
ตกแล้วสอง
ตกเลยสอบหนึ่ง
เขาบ่ได้
ตกแล้วสอบหนึ่ง
บ่มีภูเขาทางหลัง บ่มีผู้นั่งเบิ่งทางหลัง
ตกสอบหนึ่ง เบิ่งน้ำทางได้เมื่อแล้วเบิ่งน้ำทางได้จะหน่อยตกอีกได้ค่ะ ฮะ ลกออก ขี้หยาก็เก็บออกก่อน แดดเนาะบัดนี้ฮอด2 โมงเลยแดดแดด หาก็ได้สอบหนึ่งหายของน้องทงเนาะ สอบสีดำ ส่วนมันอยากแหว่งเลยนะคันส่วนนะมันก็สีสบาย เลิกออก สองมือ มือนี้หมวกก็บ่ได้เอามาใส่มือนี้
บ่เป็นหยังอยู่โฮมอยู่
น้องทงเพิ่นมากับเพิ่นกินข้าวกินน้ำเลยเนาะเพิ่นมาทันพอดีเมื่อกี้นี้
เอารอแนวฝึก
ตอนนี้อุปกรณ์พร้อมมือแล้วเนาะเมื่อกี้ไม่ได้เอาลงมา
มันมีคุบให้ใส่บ่
มีอยู่เทิง ขนาดผู้เกี่ยวก็ยังไม่ได้ใส่เห็นบอนี่หน้าดำหน้าแร่นี่ ใส่เลย
ซอยกันซอยกันตอนนี้ซอยน้องทงมือเศร้านี่ซอยบ่าวจำม่ำมือเศร้านี่
โอ้ย มันยังหลายอยู่เนาะแต่ว่ามันสะมันใหญ่
มาป้าแตน จักกระสอบ
เก็บออกไกลๆห้องที่ส่วนนะเก็บไกลๆลูกเอาออกไกลๆเอากองไว้อยู่นี่ยังกวาดเอาได้อยู่เนาะ
เอาลำลังตัวนะ
เอาก็สิได้เมียนอีกเลยคันเอามากอง
ที่เหนือแล้วเหรอ ใจเย็นก่อนเด้อจักกระสอบ มื้อนี้มาอนามัยเฮือนไอ้แสงมื้อนี้
อย่าสิเว้า
อนามัยเป็นแฟนเลยมื้อนี้
บ่แม่นเฮ็ดให้หกเพิ่มบ่
นำกันเลย อนามัยให้เราให้สิว่าให้สิไปว่าเห็ดหกเนาะ ถ้าเอาเมื่อนี่เราก็เป็นหลายเติบเลยเด้
แต่ว่าขี้เหงื่อที่เราบ่เอาติ
เราจูดไพ่อะนะ เราจูดไพ่ มาเก็บไว้ให้เราเด็ดแต่เก่ามันบ่ได้เป็นกองมันสะอยู่วันนี้มาเก็บกองไว้
บ้ามาออกไปนี่ <laughs> มากองว่าไงตักเอาแล้ว
เกือบไม่แทงตาหอย
เล่าบาปคน แล้วนั่นบ่าวมั่มเรามาเห็นแล้วว่า
ว่าหยอกเพิ่นเนาะพี่น้อง
หลายไปไหนเราว่า มันได้หลายปานใดแบบตักใส่สอบมันเหลือ
ขอก็ว่าบ่ได้ลายนะ ท่วมตอนสิขึ้นเพื่อนก็จะมาเอาเนาะเพราะว่าเรือนน้อยเดียว
กระเจ้าเอาไปสองรถหุ่นได แต่เราเอาไปหันก็ว่าแม่นเขา200ชอบมันว่ามันใจมันเอาไปได้หลายดีกว่า
เขาเอาอันกระสอบมาครบทำไมบอก
แล้วเขาไปซื้ออันกระสอบอันหัวอาหารบอกระสอบหัวอาหารป่า
น้ำก้อน เอ้ยเอ้ยไปไปนะ
ว่าเพิ่น
ลงที่ไว้
บ่ยันไปทับหมอน
หายหาย
เออทับไหม
สิกลงเนี่ย ง่ายกว่ากระสอบแต่ ตามสอบมันสิรั่ว เอามือให้แม่เฒ่าบ่หรือมือให้แม่เจ้า เก็บเอาขวดแก้วนะ
แล้วสิเอาเมื่อเผาเอง
ไม่เท่าเลยน้องทงเองนี่แหละ
ถ้าเจ้าชิเมื่อเผาเองบ่
แม่นน้องทงสิ น้องทงแล้วสิกลับเมื่อเผาทาน
เอาที่เลยมาไว้แล้วก็ หาที่มาตำหลัง
อันนั้น เจ้าระวังมือไม่ให้ เจ้าเดี๋ยวเอาแก้วออกก่อน อันต้นนี้คือสิบ่มีขี้เลื่อยเนาะ
อาทิตย์มาทางนี้นี่ละทิตย์มาสิ
นี่ มันคือทีมกล้องไว้ตรงส่วน
วันแล้วฮื้อออกตัวหน้าทางเทิงหันตัวของเขาอ่ะส่วนมาปกตัวหันเรื่อยคือ
ส่วน เฮาเทียนเย็บขี้เหนียวก็ได้
น้องส่วนคือว่ามีสองอัน
สองสาย ลง เก็บออกอันนี้นะ เอาออกไกลๆนิดนึง
มื้อนี้เพิ่น <coughs> มื้อนี้เพิ่นไปโรงเรียนมาลูกจันแล้ว
ไป แม่น ไปโรงเรียนทุกมื้อ ไปสวยแต่ก็ไปได้ ไซมอนนะ
อย่ามาพี่อย่ามาพี่ เต็มกล้องเฮาเมื่อคนตัวใหญ่
แต่มันเพิ่นอยู่เนี่ยนอน ลิ้นรถเพิ่นบ่ได้ดอก
ฮะ บัตรมันยังห่วงมันห่วงในทงบัตรมันจะให้ลิ้นมาทางนี้
<laughs> เหยื่อเขาตา
ไซมอนนะ อ้าวแล้วมัน
บอก
เกิดอุบัติเหตุโทรศัพท์น้องทงล่มเนาะ
อย่างแตก
<laughs> ยังเลย โทรศัพท์น้องเนาะ ฮักพี่น้อง
ต้องหักกระดอก
ตอนกำลังถ่ายคลิปเนาะ
คอหักเลย
ลมแห้งได้เมื่อกี้นี่
แต่ยังมาคอยเอานั้นไปเต่งเมืองนั้นมาคันลมพัดไปเมืองนั้นยันโจเต
จับเอาบัดนี้
มาคอยสิจับให้บัดนี้
ตอกเลย
หักเลยเหรอ
ฮะ เข้ามาเป็นยาง
หมอแล้วอันนี้ก็ยังตี มือจะบังกล้องนะ
ฟ้าวปะก่อน
บังกล้องคอย
มือจะบังกล้อง
คอยก็สิมาซีโต้เหงาอันนี้ให้เนาะ
ส่งไม่ใช่ผีลมลงพี่
มันบ่อยากให้ไอ้แสงซอยนะ
เป็นยัง
มันบ่อยากให้ไอ้แสงซอยหยังวะ
อยากให้
กวดอ้อมขี้เหงื่อ
มันอยากให้จับกล้อง
ได้สิกวดขี้เหงื่อของทางนั้นเนี่ย
ดึงออก โอ้ย อันนี้ก็
อันนี้ซูมได้สุดซำนี้ละว่ากล้องทำเลย
ศูนย์ละเด้ทำนั่นแหละ
มีตาไปนำ
ทำนั่นแหละ
อ้าวคันข่อยมาอยู่แจนี่ข่อยก็บ่มีบ่อนอยู่แล้วบัดนี้เบิ่งข่อยจะไปอยู่
จัดใหม่จัดสถานที่ใหม่ก่อน
คุณเจ้าก็ไปเบิ่งนั่นก็ได้
เอาซะ
กล่องฮอตตี้ขนาดเลย
ข่อยอยากเข้ากล้องเจ้า ให้ข่อยเข้าแน่ ขอเข้าแน่
พอเขาอะ ไอติ๊บฮามีอยู่ได้
ฮะ
ไอติ๊บฮามีอยู่พอเขา
ขอเข้ากล้องแน่เด้อ
ไปทางนั้น ผูไปทาง
ไปทางพ้น
บุกีกู
กล้องนี่เพิ่นก็บ่ให้ข่อยเข้าเนาะเพิ่นคอหัก
มาก็ได้
ย่านข่อยเข้ากล้องคอหักแล้ว
ขอให้แล้ว
เอาอดเอาอดเอาจะหน่อยก็แล้ว สู้ๆ
หึ
สิกแล้ว สิกไม่แอลมัน
หึ
ควันกุ้มๆแล้วมาทางนี้
อดเอาคุณพี่จังหน่อยจังหน่อย
บ่มีแมสอยู่เด้เอาบ่
บ่ หายใจฝืดใส่ออกขาเป็นตา
ยันพระเจ้าเลยควัน
เออลูกเจ้ามื้อนี้คำฮู้นะดวง
คำหูว่าไหลอยู่นี่
บ่แล้วเทียบใส่อันอยู่อันเตาถ่าน มื้อนี้ถือว่าคำ
มันแล่นไปแล่น
บ่
ฮู้แล้ว
มาเท่านั้นแล้วมัน
อยู่เตาถ่านผัดบ่มีอันแนวหลี
อืม
อยู่ที่วัดอาศัยดี
เอายังไปปกอยู่หั่นขี้เรือบักหลายทง
เออ จะหน่อย
บอกให้
พุ่นน่ะเอา
ก็
เที่ยว
ไปกองบ่อนเดียวเลยแล้วก็แล้ว
พวกเดียว
นี่เด้เอาไปพุ่นแล้วก็แล้ว
ขี้เลื่อยได้นะฮะนะ
นี่เอามา
ขี้เลื่อยได้อยู่นี่น่ะ
ขี้เหลื่อยวันนี้นะ
เออยังอยู่ไหน
ป้าไปหันแล้วบ่แล้วจังนั้นนะ
โอ้ยบ่อยากให้เมียนหลายเทื่อจังว่า หายใจออกเลยหั่นนะ
จะมาเห็นของเฮาในเขียวโคตรเพิดนะ
ทมิดมาทะมั่มเราเข้ามาแล้วเราอยู่นอกพุ่นละแนมาเราบ่เห็นเนาะแล้วว่า มันก็สิได้ฮอด30ศอกบ่ล่ะว่า บัดเรามาตักตัก เอา
หัว30 สอบ
เอาเราว่า
เพิ่มขึ้นหน่อยไม่ได้หน่อยเลย
มันแนมอยู่นอกมันบ่ได้เห็นเด้ของทางมันสูงนะอันนี้เห็นบ่ มันพอแต่อัน
เก็บออกไป
กล่องขึ้นมาหน่อยเดียวนึงนะ
อันนี้มันบ่งคือบ่มีอันนั้นเลย
นะ
แม่นบ่
แมงลิ้นหมาข่อยห้องมัน
แมงลินมาเขาเอิ้นคือกัน คือปิงนี่
บ่แม่นบ้องกือได้ แมงลิ้นหมา
บ่งคือบ่มีออง
บ้องกือบ่มีออง เรามีชื่อของเราชื่อว่าแมงลิ้นหมา เอิ้นคือชื่อเด้อ
บ่งคือ
เออเฮาสิอันนี้ก่อน
จะสิปิดกล้องบ่ อ่ะปิดนะ พอเห็นบ่ ต้องให้ซีนกันได้เลย
<laughs> เปลี่ยนกันเข่าเด้
บ่ บ่มีซีนบ่ได้นะ
<laughs> แต่ว่าบ่ให้ไผลื่นไผนะ ต้องเข่านำกัน
แล้ว
<laughs> ต้องเปลี่ยนกัน <laughs> เลย
เอาเฮ็ดนำกัน
<laughs> เปลี่ยนกันเนาะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิหายให้น้องทงให้มันหมดกระสอบที่เพิ่นซื้อมาเนาะ20 สอบเนาะก็สิหายให้มันหมดมื้อแล้วเอ้ยแสงก็สิแก่เมื่อให้น้องทงเนาะ
สาวสอบ พอบ่
โดย
พอบ่
แต่คลิปนี้สะดวกก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะ
ชอบ
ที่เหลือมันสิพอบ่
ฝากพ่อแม่พี่น้อง
โอ้คอยมาพอ
กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สาวดวงในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ขอบคุญขอบคุณ FC สุขุสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวงแต่ต้นจะจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ
แบบว่าเฮาอันขวดเอามือพอนะ
ขอให้ FC สุขุสุคน อยู่ดีมีแห้งเนาะความจะได้ความขายยันมีเนาะโดย ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะซื้อได้ขายมานเนาะ หน้าที่การงานขอให้เจริญก้าวหน้าเนาะร่ำรวยเงินทอง แต่คลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีน้องทง ทุกคนโดย โอ้หนบงามเลย <laughs> หมวกก็บ่ใส่อีกเลยฮะ โดย